ครับนี่พ่อผู้เบสนะครับ แม่กิรติยา วรวงศ์ครับผม นี่ก็ให้ปู่ตาเนาะ1,000ครับ นาคน้อยกับนาคใหญ่คนละ200นะครับ ครับจัดการให้แล้วครับ
นี่เด้อครับ FC ครับมื้อนี้ก็อยู่หอประทับปู่นะครับเนาะก็จำนวนเงินที่เอามากับพร้อมเรียบร้อยบางทีก็บ่ได้เอ่ยชื่อไปเด้อครับเด้อแต่ว่าชุดนี้เอ่ยชื่อเบิดนะครับเนาะปู่เพิ่นว่าเพิ่นสิพรมน้ำมนต์ใส่ชื่อให้ดอกครับนะ ฝากเพิ่นไว้เพิ่นก็สิสวดให้เบิดทุกคนละครับ
เดี๋ยวนิมนต์ปู่เนาะบัดนี้เนาะ
ครับ100เป็นไง
มันจะขาดลอยมันเงียบ มันเป็นยังคือมีแต่ขาดเลยก็เขินเลย
ครับ
อะไรมันปล่อยอะไรให้มันขาด
ครับมาฟังปู่กันนะครับ
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุนิมนต์ปู่ชีพระขาวพ่อปู่ตาเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าซองสิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณแห่งนี้ มื้อนี้ลูกหลานมาร่วมทำบุญนำมาบูชาเหรียญนำปู่เอ้ยให้ลูกหลานมีโชคมีลาภมีโชคมีหมาน ขอแนวทางเด้อปู่เด้อให้ลูกหลานปลดเปลื้องหนี้สิน
เออ ใช้เอางอกแงกงอกแงกงอกแงกมาอยู่แล้วพาได้น่ะ มางอกมาแงกดีแท้เออ เออรับแล้ว เออ ไม่หยังบักเสียเอกหัวอีหยัง
อันนี้อันฝากมาให้ปู่ครับผม
เออ ชื่อว่าจังไหนเออ
ยังก็
ร่วมทำบุญน้ำมันมา
ครับรวมทำบุญกับให้นาคน้อยนาคใหญ่คนละ200ครับ
โอ้ชื่อว่าเดี๋ยวจะพาเบิกชื่อกันอ่านออกว่าเนาะเบิกกันเนาะอีนั่ง อีนั่ง อีนั่งรักกำกอยชื่อว่า
ผู้เบสจ้ะปู่
ชื่อผู้เวท
จ้ะกับแม่กิอย่างกิรติยา
ติระติยา
จ้ะ
ติระติยาเออ เออร่วมบุญน้ำ ให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานนะลูกเด้อ
ครับ
ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขให้เงินไหลนองให้ทองไหลมาถามว่าสิมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานบ่เคาะเข็นเว้นให้บ่มีดอกเออ ถึงมีโชคมีลาภมีฉันตัวไปยังสิว่ามี
อืมครับ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เออ เดี๋ยวพ่อสิช่วยดอกเอออธิษฐานคิดเอาเด้อลูกเด้อ
ครับ
เอาได้แล้วได้แล้วรับแล้วเด้อ ได้รับแล้ววันนี้แหละของผู้ใดวะ
สวดเสริมดวงครับ
อันนี้เถื่อเถิมดวง ของอีนางชวีวันว่ามันชวีวันดำเนินชวีวันอีหยังก็
<laughs>
นางชวีวัน คือได้เถื่อเถิมดวงถามว่าถึงไม่โชคไม่ลาภไม่โชคไม่หมานว่าปานไหน เถื่อเถิมดวงแล้วก็จะดีขึ้นนะลูกเด้อ
ครับ
เอา หายเจ้าดีไม่แห้งหายไม่โชคไม่ลาภไม่โชคไม่หมานนะลูกเด้อ บัดนี้เดี๋ยวของผู้ใดวะ
ของพ่อไหวจ้า
ถวายน้อยลอยลม
จ้า
ครับ
อย่าเฮ็ดหลุดมือเด้อ เฮ็ดหลุดมือว่าได้ดิถวายน้อยลอยลม แต่คาแค้นก็ยังพอเราได้อยู่ว่า
โอ้แสดงว่าพ่อติดคาแค้นอยู่ตัวนะ
เออ เพิ่มเกินเพิ่มเกินร่วมทำบุญมีรายชื่อ บูชาเหรียญกับมึง
นะ
ร่วมบุญน้ำกันนะลูกเนาะ
ครับ ร่วมบุญนำอนุโมทนาบุญนำเด้ออยู่ที่ทุกคนครับ
ขอบุญบารมีปูที่พระขาวพ่อปูตาปูพุ่มเจ้าที่เจ้าทานเจ้าบ้านเจ้าช่องที่ศักดิ์สิทธิ์บริเวณแห่งนี้มาเป็นสักขีพยานมาลูกหลานแต่มีบุญร่วมทางน้ำกันนะลูกเนาะ ตั้งเขาผู้ใดอีกอะ เขาแอดมิน
จ้า
แอดมิน
แอดมิน
เป็นสายบุญของนายถวายน้อยลอยลม แต่มีบุญความทางพอ เป่าดำม่อนไทยได้ว่ามันก็เปียกหมดถัดตัวเป่าดำม่อนไทย เป่าตะม่อนขังไทยก็ได้คือเก่านั่นหว่าว่าเป็นหยังเนาะพอได้รับแล้วเด้อลูกเด้อ
ครับ ครับ
ให้ไม่โชคไม่ลาภไม่โชคไม่หมานให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมากิจการงานจะเริ่มก้าวหน้าเด้อลูกเด้อ
ครับ
สาธุสาธุ
ได้รับแล้วได้รับแล้วว่าเป็นหยังหรอ ถามว่าที่ได้โชคว่าเนาะพอใกล้เราได้พอวันที่เช่าเก่าเราได้พอ
ครับ
มื้อนี้เช่าเก่า มื้ออื่น30มื้อฮื้อ31
อืม
มื้อที่โชคที่หมานวันที่หนึ่ง
ครับ
เดี๋ยวถามมื้อที่หนึ่ง ที่ได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมานมาพอวันที่หนึ่งเบาดีๆได้ ถวายหน่อยแห้งกับถาม
แม่นครับพ่อ
ให้ตอบน้ำได้พอให้ตอบน้ำได้ว่าสั่น
อืม
ได้จอดที่โหลคือเก่า
ได้จอดที่โหล
จากที่โล
ได้จอดที่โหลคือเก่า ไผบอกมาที่หลังเขาก็ได้จอดที่โหลแม่นบ่
ครับ
ถามว่าถึงไม่โชคไม่ลาภไม่โชคไม่หมานว่าเราพอถวายน้อยลอยลงทำไมเขียนแต่ให้คนอื่นทำไมไม่เขียนเอาล่ะ
อืมบ่เขียนดอก
ถวายน้อยเขียนให้กับคนอื่นด้วย
อืม
เขียนถือวันหนังแต่ว่าเจ้าของบ่ได้ มันคือเป็นจังไง มันคือเป็นจังไง
บาทนี่จังไดเนาะบาทเขียนแต่พูนอยากให้ FC ได้ล่ะพ่อเอ้ย
ให้ลูกให้หลานพอได้นั่นละ
เออ
ก็สิให้โชคให้ลาภเด้อได้ช่วยกันสร้างทั้งพุทธศาสนาเด้อลูกเด้อ
ครับ
พญานาคก็ใกล้ที่แล้วแล้ว
โอ้ใกล้สิแล้วแล้วบ่พ่อ
ถึงมีงานต่อไปดิ
อืม
งานหนักได้บัดว่ามันงานเบาดิ
อืม
โอ้
ต้องได้ช่วยกันดิบัด นักหนาถาหอบคุณได้ว่ามันธรรมดา
อืม
เอาพระสังกัจจายขึ้นมันว่ามันของเบาดิเขาเอิ้นข้องหนัก
โอ
อืม
อืม
ว่าเชื่อไปจมมังหลบว่าเชื่อ
อืม
มันหนักขึ้นอย่าง
<laughs> อืมอืม
ว่ามันธรรมดาทำไหนทำหนึ่งว่าเราไม่ว่าสูงเอาคืนว่าได้
อืม
ว่าไม่แพ้เอาคืนได้
ครับ
อืม
ถึงเวลาพอที่ให้เฮ็ดก็ต้องคืนได้แล้วลูกเด้อ
ครับ
สาธุ
ในเมื่อพระสังกัจจายสิปรากฏแล้วสิคืนมาแล้วสิคืนมาแล้ว วันที่หนึ่งบอกตรงๆลูกหลานที่ได้มาช่วยกันสร้างผ่านมาที่เนาะ
ครับ
แม่นล่ะครับ
มันอยู่ไสบ่พ่อมันอยู่บ้านน้ำเกศพญานาคว่า
อืม
มันถึงมีเกศว่าพ่อวันที่หนึ่งเป็นหยังถึงว่ามีมันก็มีขันว่าเกศ
อืมมีเจ็ด
เกศมันไม่เยอะแล้วเกศมันไม่เยอะแล้วเกศเอาไว้ข้างหน้าน่ะ
เจ็ดข้างหน้า
เอาเกศไว้ข้างหน้าแล้ว
เขียนไปทางหน้าเด้อ
เอาเกศไว้ข้างหน้า ถามว่าตัวต่อไปคืออะไรพ่อวันที่หนึ่งเอาเข่งเข่งหมดมันไกลมือน่ะ เอาเข่งเข่งหมด พญานาคสองตัว ออกไข่ทำไมมีสองฟอง
อืม
แปลกตรงนี้ พญานาคสองตัว
นาคสองตัว
ไข่สองฟองไข่มันเป็นอะไรไข่
ใช่
ใครเป็นฟอง
มันเป็นกลม
มันเป็นถุงใช่ไหมถูกต้องแล้ว
ใช่แล้วพ่อแม่นแล้ว
ว่ามันเป็นใบ ว่าไข่มันเป็นหน่วยเนาะ
<laughs> เป็นหน่วยอยู่
มันเป็นหน่วยไข่เนาะ นั่นน่ะ พญานาคออกไข่ สองหน่วย สองหน่วย
ๆสอง
ออกไข่สองหน่วย
อืม
เอ้า
เออ20ละ
นั่นล่ะ
อืม
เอาเกตไว้ข้างหน้าเอาเกตไว้ข้างหน้าเพราะว่าพญานาคต้องมีเกต
ครับ ครับ
เก็บไว้ข้างหน้า
เอาเกตไว้ข้างหน้า เพราะค่าเก็บบัตรคือเก่าว่าคือเก่านั่นแหละค่าเก็บบัตร้ชาวบาท
โอ ค่าเก็บบัตร20 บาท
ค่าเก็บไว้20 บาทอีก
ค่าเก็บบัตรเอาชาวบาทเหมือนเดิม้
โอ
ที่ขึ้นมาโลดที่ขึ้นมาโลด ค่าเก็บบัตรชาวบาทหูจักว่าถวายมาร้อยร้อย
รู้จักแล้วพ่อ
ตอนขั้นสุดท้ายก็เอาชาวบาทคือเก่า
โอ้สบาย
ตอนก้อนก็เอาชาวบาทตอนที่หลังก็เอาชาวบาท หูจักว่า ที่ขึ้นไปจอดรถเด้อ
ครับ
หูจักว่าละขี่ขึ้นไป
ครับ
อย่าขี่ลงมาเด้อมันตกดิขี่ลงมา
เออ
หัวชักหัวขวางเนี่ย ที่ขึ้นไปที่ขึ้นไปเพราะว่ามันสูง รถก็สิจอดได้นะมันก็อยู่สูงเติบอยู่สิ
ครับ
ได้อยู่ดอกได้อยู่ดอก
ได้อยู่แม่นพอบัดนี้
ได้อยู่ดอกได้อยู่ดอกได้อยู่ดอก บัดนี้คือสิพ่อกันจอดอยู่ดอก ผู้ละเท่าผู้ละเท่าผู้ละเท่า
แต่ว่าสไว้น้อยนี่สิได้บ่ล่ะพอ
ถ้าไว้น้อยเขียนให้แต่ผู้อื่นนะวะ ไปยังคือบ่กล้า ไปยังคือเขียนให้แต่ผู้อื่น คอดมือลืมเท่า
ฮอดมื้อลืมซ้ำอีกโอ้
เป็นคือเก่าว่าซะ
โอ้โห
มันเป็นชิ้นอีหยังพอชิ้นช้าตามาคือเป็นจังที่ผัดว่า มันยังไม่ถึงเวลา วันที่แรกพ่อว่าจะเอา19 บาทขี้ข้านท่อนไว้
อืม
เอา20 บาทไปเลย
ครับ
20 บาทแปลว่า20รู้จักวะ
ครับ
20 บาทแปลว่า20 บาท
อันพอเสียงคุณทึ่งเกินโกนนี่ยังโกนคือเก่าบ่
เสียงก้อนขุนถึงก้น69พอเปลี่ยนไปว่าท่านเปลี่ยนนี่ล่ะ
บ่เปลี่ยน
ว่า
อืม
บ่พอ
ท่านเปลี่ยนนี่ล่ะโอ้เรา69คือเก่าเลยล่ะ
อืม
ก็เหมือนเดิม เขายังไม่เปลี่ยนแปลง ก็ยังเดิมเหมือนเดิม พอโกนมีความเสี่ยงเบาใจเสี่ยงนี่ล่ะโกน สิเสี่ยงจังไรเสียงมันออกมาอยู่
โอ้
บ่ได้เสี่ยงว่ามีความเสี่ยงดอก ได้จุดอก
ครับ
คอยเป็นคอยไปพอเมื่อนี้วันที่29ได้พอ ข้าวแรงได้พอ
เขาแรงเด้ครับผม
ข้าวแรงเอาไปกี่บาทเอาไป19 บาทก็พอ
ข้าวแรง19 บาท
ค่ากับข้าว19 บาท จะเอาหลายได้เถอะมืออื่นก็สิได้จ่ายอีกคือเก่า
ห้วย19 บาทอิ่มบ่ล่ะพอ
อิ่ม19 บาทอิ่มแท้อิ่มแท้แน่นอน19 บาทก็อิ่ม
อัน 10
พรุ่งนี้วันที่30อีกแล้ว
อืม
กินข้าวแรงกับแรงข้าวเช้ากินข้าวเช้ากับน้ำข้าวแรงโอ้จังมันหลายอย่างหลายเนี่ย
ค่ากับข้าวมื้อแลงนี่ครับเด้อ
ค่ากับข้าว19 บาท19 บาทเอาอีหยังเติมว่าพอมาคือพ่อกระเทิบแค่19 บาท
ครับ ยังเติมนะปู่
เอาเท่านั้นละเอาเท่านั้นละ19 บาทเท่านั้นละ เอาเท่านั้นละ
ไปซื้อเมืองลาวคือไปซื้อเมืองน้อยล่ะพอ
ฮะไปถึงเมืองลาวสัตว์ตัว
โอ้ซื้อเมืองลาวเนาะพอเนาะ
อืม
เอา
ซื้อเมืองลาว
มันจังได้ถือ
โอ้จะได้ถือซื้อเมืองลาวเนาะครับเด้อ
เอาชื่อเมืองอื่นมันแพง
อืม
ชื่อเมืองหามันจังถือ ชื่อเมืองลาวเขาขายถือ ที่เอาจักบาทได้เอา19 บาทก็พอได้นี่เขาบอกจังสินี่ภาษาเพื่อนบ้านเขาว่า
บ่ คันไปซื้อ ไปซื้อฮานอยนี่มันประเทศละอันอิหยังเกาะเพิ่นเอิ้นประเทศหยังเกาะ
เขาเอิ้นอีหยังว่าหูจักดอก
อัน
ว่าหูจัก
เวียดเนาะพอเนาะเวียดเพิ่นเอิ้นประเทศเวียดนี่
เอาว่าหูจักจักเวียดนะจักเวียดจักเฟียดละว่าหูจัก
เมืองฮานอยนี่ไปซื้อบ่ได้เนาะพอเนาะ
ว่าไม่เรื่องห้าน้อยว่าไม่เอา
บ่มีแต่เมืองลาวเนาะพอเนาะ
อืม
แต่ว่ามาอื่นว่าที่30 ไปซื้อไข่มดแดงให้ได้แล้ววันที่30
โอ้ไข่มดแดง
ครับ
ไข่มดแดงอยู่เมืองลาวนั่นแหละ
โอ้ไปไกลแท้บัดนี้
โอ้ไข่มดแดงมื้ออื่น
ไข่มดแดงหลายหลายพอเคยเห็นอยู่ไข่มดแดง
เออ
ไข่มดแดงหลาย
เป็นกองเป็นกองอยู่
พรุ่งนี้
โอ
หูจักไข่ม้ดแดงบ่
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
ไข่มดแดง
ไข่มดแดงเอามาแกงใช้หน่อไม้
อืม
ใช้หน่อไม้ก็แซ่บดีแล้วไข่มดแดงเป็นกองเป็นกอง
อันนี้มื้อแลงอันนี้มื้ออื่น
เออ ไข่มดแดง อยู่เมืองลาวเขาว่าอยู่เมืองลาวก็มีได้
โอ้
ครับ
ใช้ตองขายใช้ใบตองขายตองเท่าได้พอไปถามเขา เออขายบ่แพงได้อีพอ ขายทึกทึกขายจักกะบาทพอว่าขาย15 บาทเขาว่า
โอ้ 15 บาท
อืม
เขาว่าขาย15 บาทขายหมดแดง15 บาทพ่อเหมาหมดเลยพ่อว่า
ครับ
วันนี้พ่อสิเหมาไม่บาทเนี่ย
อืม
เออว่าพ่อว่ามันว่าแพงเนาะเขาว่าไปคือประเทศลาว ของมันจังถือเขาว่า
อืม
ถือพ่อกลับไปนั่นแหละ วันนี้ไข่มดแดง15 บาท ใช้ใบตองใบตองละ15
อืม
บาทถ้าเหมาหมดเท่าไหร่พอได้ถามเขา
อืม
อืม
พ่อจะเอาหมดนั่นแหละเพราะว่า เขาเลยตอบว่าโดยโดยโดย <laughs> คือว่าจังสัน วัดแปลว่าจังไหนแบบว่าเชียงเอง ว่าจังไหนโดยโดยโดย
จ้าจ้าจ้า
ว่าจังท่านว่า
ครับ
แม่น
ได้จ้า
เออโดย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 ว่าท่านว่าคือว่าจังสันไม่แปลว่าอย่างเนาะเพราะว่าเขียนว่าถามว่าเสียงเอกว่า
ครับ ครับเพิ่นว่าจ้าว่าซั่น
โดยขายโดยขายน้อยโดยโดยเอาคือว่าจังสัน
ได้ได้ได้เวลา
เขา ว่า
จ้า
เขาว่าโดยว่า
จ้าได้ได้ได้
เออมันว่าจังทันหมอ
แปลได้หลายอย่างเนาะ
จ้า
เออพอเหมาหมดได้เท่าใดเนาะโดยโดยว่าท่านว่า จักบาทจักบาทจักบาทเว้าดีๆเพราะว่า เขาก็เลยว่าเหมาหมดนี่เป็นเงินไทยดิ
อืม
คิดเป็นเงินไทย คิดเป็นเงินไทยมันหลายบาทอยู่ดิ มันว่าแม่นธรรมดาตัวเหมาหมด แต่ว่าขั้นชื่ออันเดียวนะใบตองเดียวนะรู้จักว่า
ครับ
15 บาท
15 บาท
แต่ว่าขั้นเหมาหมด315 บาทผัดว่า
315 บาท
เออ315 บาท
ครับ
แต่ว่ามันได้หลายดิ
ครับ
อืม
ได้หลาย
วันที่ 30ครับ15กับ315
315 บาท
ครับ
เหมาหมดเลยอีพ่อโดย
ครับ
เหมาหมดก็เหมาหมด มันคือขายถูกแท้พ่อเขาว่าจังที่แล้ว เขาว่าเหมือเท่านี้ได้อีพ่อได้เหมือเท่านี้ได้ ไว้เท่านี้ได้เหมาหมดได้315 บาทเขาว่า
ครับ
ขั้นใบตองเดียวกองเดียวนะ15 บาท ขั้นเหมาหมด315 บาทเอาไหมพ่อเอาไหมพ่อพ่อว่าเอาซะตัวไปนักถือว่าเอาพ่อว่า
โอ้ อืม พ่อก็เลยเอาเลยแม่นบ่
เอานั่นแหละเอามาแกงไทยน้าไว้
อืมอันนี้ต้องไปซื้อเมืองลาวมื้ออื่นบ่พ่อ
ไปเธอเมื่ออื้อนั่นละเพราะว่าจองไว้แล้ว
ครับโอ
ใคร้ว่าแดงว่าอื้อว่าอยากป้าที่ท้อหูจักมองกินแล้ววันนี้พ่อว่า
<laughs>
หูจักแล้วมองไปชื่อยู่ชื่อกินว่าอื้อว่าอยาก
อืม
แนวอยู่แนวกินไม่จะแนวถือเด้อถวายน้อยร่องไปเบิ่งเด้อ
ครับ
ป้าเท่าพ่อขวบบาทเดียว9 บาทเดียวฮอดโลดแม่
ป๊าดโธ่
ว่ามันธรรมดาได้ใช้ผ้าถลุงก้าวไป
อืม
พายถุงน้ำไปพร้อมได้พอนั่นนะ
เอาใส่ถุงยามมาเลยบ่พ่อ
ใช้ถุงน้ำทำแล้วบาทที่เธอไปเลาะเมืองบ้านเมืองเมือง
ครับ ครับ
บาทที่เธอแนวดูแนวกินว่าอื้อว่าอยากเธอพอว่าวันนี้คือได้เที่ยวไปคู่มือ เอ้า ไปเบิ่งแนวอยู่แนวกินนั่นไหมจะไปเรียกกินทันที
โอ้
ว่าอื้อแนวอยู่แนวกินแต่ว่าเมื่อเอื้อนเสียเอาไข่มดแดงจ้ะก่อน
อยู่ อืมอยู่
เห็นมันเป็นตาแทก ไข่มดแดงเป็นตาแทกอีหลีมันจังว่าตึงๆได้กินอยู่ดักได้กินอยู่ดักเด้อ
ครับ
ครับ
เอา หาไม่ถกไม่หลับไม่ถกไม่หวานนะลูกเด้อ
ครับ
จำได้ว่าเราบังเสียเอง
จำได้อยู่ปู่
จำได้แต่เขียนไว้ได้หละไม่ได้จำไม่ได้จำ
อัน
คือการกับถวายนอนละไม่ได้จำได้เจ้าพาออกมาลืมแล้ว เขียน
ให้ย้ำให้เนี่ยปู่มันลืมง่ายง่ายเนาะอัน
นั่นแหละมันเป็นน้ำเถาเนาะ
อืม เออมันเป็นน้ำเฒ่าเฒ่าบ่แล้วนี่บ่ปู่อืม
เท่าหลายมันก็เป็นจังทันล่ะถวายน้อยได้ร่มค่าจอดรถวันที่1เด้อ
ครับ
พอจังสิเริ่มเก็บเข้าใจว่า
ครับ
ครับ
มาก่อนก็20มาทีหลังก็20ถวายน้อยอยู่ที่โหลก็20
โอ้
คนละ20 บาทขั้นละ20 บาท
อืม
6 ล้อไม่ให้จอด10 ล้อไม่ให้จอด
อืม
ให้จอดแต่4 ล้อกับ2 ล้อก็พอ
อันเจ็ดพญานาคนี่มีบ่พอมีอีหลีบ่
เด็กพญานาคกันยังว่ามันก็ไม่สัตว์ตัวมันอยู่ทั้งหน้าไปยังถือ้ว่าไม่ยังว่าพญานาคท้องโตออกไข่ท้องหน่วยพญานาค้ท้องโตออกไข่ท้องหน่วย
โอ โอ้เจ็ดพญานาค โอ น่ะครับ อืม
นั่นแหละมันเป็นหน่วย
ออกจนฮอดวันที่หนึ่งเลยบ่พอ
ว่ามันก็ขึ้นแล้ว
โอ้
มันก็ออกไปขึ้นแล้ว
เออ
มันเป็นจังทันนี่ พญานาคก็ออกไข่ก็ออกแม่แพ้ลูก
อะ อันนี้เด้พอสันว่าคือว่าบ้านเลขที่พร อัน570นี่เด้
บ้านเลขที่5ใจถึงเดินมาป้นไม่เห็นดอกมันน้อย
มันน้อยมันบ่เห็น
อืม
มันน้อยหลายว่าไม่ใครเห็นน้อย
น้อย
พ่อเบิ่ง
หากะว่าเห็นน้อยหลาย เอาไม่ใครเห็นว่าเห็น5ใจถึงเพราะงวดนี้ไปจังไหน
ม
ที่เห็น
ีความเสี่ยงบ่พอ570 นี่
5 ใจถึงมันมีความเสี่ยง
มีความเสี่ยง
มันมีความเสี่ยงเพราะว่า
โอ้มีความเสี่ยง
มันน้อยเหลือเกิน
มันน้อยเหลือเกินเนาะโอ
คือเบิ้งโจรมาปนจะไปปนเสียงหน้า
้
ป้าที่ปนบ้านเลขที่5ใจถึง
เออ
มองผิดไหมเอ้า เอ้ยโจรกระตาว่าดีเพราะโจรเนาะ
โอ้เขาเหลียวบ่เห็นเขาเลยบ่ได้ปล้นซ้ำบ่พอ
ว่าได้ปล้นครับ ไปปล้นเถียงหน้าเหยียบขี้ควายคือ
โอ้ย
อ้าวว่าเบิ่งอีหยังเนาะโจรก็ได้
อืม
เอาเท่านั้นนะ
ครับผม
ครับผมครับ
ให้ไม่โชคไม่ลาภไม่โชคไม่หมานโชคคือทุกคนเราอย่าลืม19แล้วยามกินเขาแล้ว
สาธุสาธุสาธุ
อย่าลืม 19อย่าลืม19เอาเท่านั้นแล้วลูกเด้อ
19อย่าลืมนะครับท่านผู้ชม
ให้ไม่โชคไม่ลาภไม่โชคไม่หมานโชคคือทุกคนนะลูกเด้อ
สาธ
สุาธุ
สาธุ
ครับนี่ปู่เพิ่นก็บอกเมื่อกี้นะครับเนาะ เป็นเลขรถของเสี่ยเอกครับ <laughs> ครับ720นะครับ1คือข้างบนนะครับ1720ครับผม ครับ สำหรับมันคลิปนี้เสี่ยเอกก็มีสิบอกได้ครับนี่ครับ ของวันที่1กันยายนเฮานี่นะครับ1กันยายน เราจะรวยไปด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับพี่น้อง